โอ้ย สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้เดินทางมาถึง
มันจะสมัยก่อน
สวนสุขแล้วนะครับ
เฮ็ดยาดิ
ก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธรรมชาตินะครับ ทั้งที่ปลูกเองและก็ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับสวนสุขของเรา โอ้โห ก็ไม่ธรรมดานะฮะ
คาดหวังไว้
ก็ไม่ผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางมาถึงกันแล้วก็ต้องทำที่พักร้อนก่อน
โอ้นี่มันคลุมไม่นั่นเลยนะ
นะฮะ
ยามเชื้อ
โอ้โห
โอ้ เป็นเสือ
ร้อยนัดเออมันขึ้น
ต้นใหญ่เลยแต่มันคลุม
ดอกไม้นี่ช่วยดีนะถ้าใต้รูปไม่ช่วยแล้ว
เออ ช่วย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  โอ้
ต้นใหญ่แต่มันคลุมเลย
นี่ถ้าไม่มีพืชคุ้มมันตัดง่าย
ได้มีร้านไปแล้วคือจอยกว่านี้
โอเค
ที่สร้างบ้านด้วยหรอ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกันก่อน เอานะครับมาดูกันชัดๆนะครับว่าความ อุดมสมบูรณ์ของธัญพืช แล้วก็พืชเศรษฐกิจของเราเนี่ยมันงอกงามขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ ก็ถึงเวลาที่ สมาชิกชาวสวนสุขจะต้องมาช่วยกันดูแลน้องปาล์มของเรานะครับวันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ นี่โกติครับโกติจากกระบี่ ครับมาเยือนสวนสุขของเรานะครับแล้วก็ได้ นำเครื่องร่อนมานะฮะ <laughs> จำนวนสามลำ วันนี้เรามาดูกันว่า เครื่องร่อนเราจะใช้งาน ได้ขนาดไหนนะฮะ เอ โอ้โห มัน เร็วมากเร็วมากจริงๆครับระยะเวลาหนึ่งเดือนเอง โอเค จัดกันไป ครับสำหรับ อี พี ในครั้งนี้นะครับ เอ่อเราชาวสวนสุขก็ได้ มาทำความสะอาด แปลงนะครับ เราก็เหมือนเดิมครับผม ยังมีศัตรูพืชมา รบกวนนะครับก็ เราจะต้อง เอ่อ ไล่มันไปนะฮะ คือ เสียดาย น้องปาล์มก็โตแล้วแต่ว่า ศัตรูพืชก็ยัง มีอยู่ทุกคนทุกแห่งนะก็สำหรับครั้งนี้ เรา ใส่ปุ๋ย ตัดหญ้าตัดหญ้าใส่ปุ๋ย เราก็ได้นำจระบีนะครับมา มาใส่ที่ทาตรงที่โคนมันนะครับ อ่าก็จะ เป็นการ ไล่นะฮะเป็นการไล่ หรือว่า เอ่อเรา ใช้วิธี เราไม่ได้ฆ่านะครับ แค่เป็นการ เอ่อ การเตือน การเตือนว่าพื้นที่ตรงนี้มันกินไม่ได้คุณจะต้องไปหากิน แหล่งอาหารที่อื่นนะครับแล้วก็ พอเขาได้กลิ่นของตัวจระบีนะฮะหรือว่า ต้นที่เขากัดกินมันไม่สะอาดเขาก็จะหลีกเลี่ยงที่จะไม่กัดกินนะครับก็เรา เคยมีประสบการณ์ก่อนหน้านี้แล้วก็ทาจระบี หลังจากนั้นฝนมันตกนะครับ อยู่ประมาณ สามเดือนนะครับ ก็ทำให้ คุณภาพประสิทธิภาพ ของตัวจาระบีมัน แข็งแล้วก็มันไม่มีกลิ่น นะพอไม่มีกลิ่นมันแข็งก็ไม่เกิดอะไรขึ้น ครับก็ต้องทากันใหม่อีกโอเคก็ตามที่เราศึกษา พฤติกรรมของเขานะครับก็จะประมาณนี้ ก็ผลงาน จะอยู่ ในแถวนะครับที่เราตัดหญ้า ส่วนตัว อกเนี่ย ตัวอกมันก็ยังมีหญ้ารกแต่ก็โอเคไม่เป็นไรแล้วค่อยมาฉีด นะฮะ ก็ประมาณนี้รูปแบบ การทำงานในแปลงสวนสุขในครั้งนี้นะครับ ก็หวังว่าน้องปาล์มของเราจะ เอ่ออยู่รอดปลอดภัย แล้วก็โตวันโตคืน อย่างรวดเร็วนะครับ ให้โต เร็วกว่าหญ้าที่เขาโตตามมานะโอเคนี่นี่ก็อีกต้นหนึ่งก็รวมๆแล้วเกือบเกือบสิบต้นนะครับ อยู่ประมาณ แปดเก้าต้น ประมาณเก้าต้น โอเค สำหรับในการ ทำงานในครั้งนี้ก็ได้มี สมาชิก มาช่วยนะฮะ แปลงสวนสุขก็มีโกตี นะครับแล้วก็ สวนสุขแฟมิลี่ แม่ก้อยเหมือนเดิมนะฮะนี่โกตีของเรา มือจะมัง <laughs> โอเคหมดแรงกันหมดแล้วครับผม <laughs> โอเคครับผมเจอกันใน อี พี หน้านะครับว่าเราจะทำอะไรกันต่อเราเจอกันสวัสดีครับ